วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์แบตเตอรี่นะครับด้วยเครื่องวัดค่า CCA นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ครับ อันนี้ติดรถเลยครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เอฟ บี นะครับ S Series นะครับ เอส เก้าห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แปดสิบ แอมป์นะครับ แบตเตอรี่แห้งนะครับ แห้งกึ่งน้ำนะครับ นี่นะครับถ้าซื้อใหม่ๆนะครับสติ๊กเกอร์จะติดอยู่นี้นะครับ บอกว่าไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ เราก็แกะออกนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงรักษานะครับทำการเติมน้ำกลั่นนะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ก็จะนานขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ก็ใช้งานมานะครับ เกือบสามปีนะครับ วันที่ผมใช้งานนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับ หกสี่ นะครับ ก็เกือบสองปีก็หน่อยๆเกือบสามปีนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะทำการวิเคราะห์ดูนะครับว่าแบตลูกนี้นะครับ อาการเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เอาตัวคุมแบตเตอรี่นะครับ ออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายสีดำนะครับ ที่ที่คือขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ สายสีแดงนะครับ ที่ที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ การแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดห้าหนึ่ง โวลต์นะครับ หากว่าแรงดันตรงนี้นะครับ มันต่ำนะครับ หรือว่ามันสูงเกินนะครับ ให้เราทำการขยับขั้วแบตใหม่นะครับ เห็นไหมครับ รอบนี้เหลือ สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง โวลต์นะครับ เราก็ทำการขยับใหม่นะครับ อาจจะไม่แน่นนะครับ นะครับ สิบสองจุดห้าหนึ่ง นะครับ ครับ สิบสองจุดห้าหนึ่ง นะครับ ขยับไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ค่าถือว่าตรงกันนะครับ สองจุดห้าหนึ่ง นะครับ เราก็ทำการกดโอเคนะครับ ให้ไปเลือกที่ตัวบนเสมอนะครับ แบตเตอรี่เทสนะครับ ครับ แถวบนนะครับ เรากดโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลือกชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ว่าเป็นแบตเตอรี่น้ำ แบตเตอรี่แห้ง หรือว่าแบตเตอรี่เจลนะครับ เดี๋ยวเราใช้โดยทั่วไปนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ แบตเตอรี่น้ำกึ่งแห้งนะครับ เราก็เลือกแถวบนได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็มาถึงค่า CCA นะครับ เราก็กดโอเคนะครับ อันนี้เราจะเป็นการเลือกแอมแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้ครับ เป็น เอฟ บี S Series นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ เอส นะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบ แอมป์นะครับ ค่า CCA มาตรฐานจากโรงงานนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ค่า CCA ตัวนี้นะครับ ผมก็จะตั้งไปที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แบตแต่ละยี่ห้อก็ค่า CCA ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แบต S Series ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ผมจะตั้งไปที่ หกร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับ เพื่อทำการวิเคราะห์ความสมบูรณ์ของแบตเตอรี่ได้เต็มที่นะครับ พอเราตั้งได้เรียบร้อยนะครับ เราก็กดโอเคนะครับ มันก็จะทำการเทสนะครับ นะครับ นี่นะครับค่า CCA นะครับอยู่ที่ หกร้อย CCA นะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สิบสองจุดห้าหนึ่ง โวลต์นะครับ ค่าความต้านทานนะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้าหก มิลลิโอห์มนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กูดแบตเตอรี่นะครับขึ้นสีเขียวนะครับคือแบตเตอรี่ที่ดีนะครับ ว่าผมก็แบตเตอรี่ลูกนี้ผมก็บำรุงรักษามานะครับโดยการเติมน้ำกลั่นนะครับ แบตก็จะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ แล้วเราก็มีเครื่องวิเคราะห์ไว้วิเคราะห์แบตเตอรี่นะครับ ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ